สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถ Isuzu Cab สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้ลูกค้าทำครบชุดเลย ทั้งคู่หน้า เบาะแคปเป็นรุ่นครึ่งท่อนนะคะ ไม่ใช่พิงเต็มนะ นี่รุ่นครึ่งท่อน แล้วก็มีตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี ด้วย แล้วก็เสริมด้วยข้างประตูแบบนี้นะคะ เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังเลย สวยๆ ดำได้ครีมทั้งคัน อย่างคู่หน้าเนี่ยก็เป็นด้ายครีมนะคะ ที่เป็นลาย วี พี มีตะข่ายตรงกลางแบบนี้ อันนี้เป็นสวมคลุมเบาะเดิม แต่เป็นงานที่เข้ารูปนะคะ สังเกตว่า detail งานของคาร์ไบเนี่ยจะมีรายละเอียดยิบย่อยนะคะ ให้สวยงามเพิ่มความสวยงามเข้าไป นี่ตะเข็บคู่นะคะ มี detail งานให้ตรงตามทรงเบาะเดิมทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้คือตัวพิง แล้วก็อันนี้เป็นตัวนั่งนะคะ งานจะเน้นเข้ารูปมากๆ หนังคุณภาพใช้ได้หลายปีค่ะ เราคำนึงถึงความคุ้มค่าของลูกค้าเลยนะ อย่างลูกค้าเสียทีอย่างคู่หน้าเนี่ยค่ะ สองพัน กว่าบาท แต่ใช้ได้หลายปีมากๆ จะไม่เหมือนหนังตัวบางตัวถูกนะคะ ที่ขายในตามตลาดทั่วไป เพราะของเราคือเกรดนี้ค่ะ ความหนาของหนังมีผลนะคะ ต่อการใช้งาน ฟองน้ำแน่น แล้วก็ซับหลังด้วยผ้าทีคอร์ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาต่อกันด้วยที่เบาะแคปครึ่งท่อนนะคะ ตัวนี้คือใช้พนักพิงเดิมก่อน เสริมครึ่งล่าง แล้วเสริมตัวนั่งที่เป็นฟองน้ำฉีดนะคะ ตัวนี้ฐานด้านล่างจะเป็นโครงเหล็กด้วย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหน อ่า พับยกขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะ เพราะใส่บานพับและฐานโครงเหล็กด้วย ทีนี้ก็เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอน สามารถเปิดหยิบเครื่องมือได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เวลานั่งนะคะ สรีระในการนั่งก็จะเป็นแบบนี้ นั่งไปไม่ยุบเลย เพราะเป็นฟองน้ำที่ฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์นะคะ จะไม่เหมือนกับเกรดฟองน้ำทั่วๆไป รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับคนตัวสูงตัวใหญ่นะคะ กลัวพื้นที่จะแคบ เพราะตัวนั่งเนี่ยจะเท่ากับฐานล่าง ไม่ยื่นออกมาเยอะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย สรีระในการนั่งรวมๆนะคะ อ่า แล้วตัวนี้ก็ใส่กับปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี ด้วย เจ็ด ดี ก็คือมีเสริมใยข้างบนแบบนี้นะคะ สามารถถอดออกได้ ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เพราะชั้นล่างเนี่ยเก็บฝุ่นได้ดีแล้ว ไม่ ไม่ตกตามร่องพื้นแล้ว เพราะเราปิดเต็มทับพรมเดิมเลย แล้วตัวนี้คือเสริมออกมาเนี่ยเพื่อ อ่า พวกขี้โคลนขี้ดินนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายเนี่ย แนะนำเสริมเลย เวลานั่งนะคะ อันนี้เราจะเพิ่มสี่ชิ้น ก็คือมีด้านนี้ ด้านนู้นนะคะ หลังนู้น หลังนี้ เวลาคนนั่งเนี่ยค่ะ พื้นเราเหยียบก็จะเหยียบไปตรงที่ใยดักฝุ่นนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับรถใช้งานมากๆ สำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดคาร์ เก้าสิบเก้า ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวร้านจะแท็กไว้ให้เลย สามารถทำได้ทุกรุ่น แจ้งรุ่นรถปีรถมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ